สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองสวยๆนะคะ สวยพร้อมซิ่งวิ่งได้สบายค่ะทุกท่าน มาแบบราคาตัดเงินสดเลยนะคะคันนี้ รถ Isuzu D-Max SLX CAB นะคะ รถปี 2011 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2012 ค่ะ ราคา 169,000 บาท เครื่อง 2,500 ซีซีเดิมๆ เกียร์ธรรมดา รีแมปกองหลัก ขับตึงๆ กระจกไฟฟ้านะคะ กุญแจรีโมทค่ะ โบ F55 หัวฉีด 947 คลัตช์ทองแดงนิ่มๆ อินเตอร์ชุดใหญ่ ฝากระโปรงคาร์บอน กระจกครับสแคล ฟิล์มซิ่งฟ้าใส พวงมาลัยนาดี้นะคะ เรียกได้ว่าของแต่งพอมีค่ะทุกท่าน หลายรายการด้วยกันนะคะ ที่แจ้งไปเป็นรายการเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายอย่างค่ะที่ยังไม่ได้แจ้งอีกนะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ แม็กขอบ 18 ช่วงล่างดีโช้คแต่งจัดทรงหล่อๆ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ 169,000 บาทตามสภาพนี้เลย สนใจดูรถได้อยุธยาบางปะอินค่ะ อยู่แถวตลาดโรงเกลือนวนครนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ